ขอให้ช่วงเวลาจากนี้ไป เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่จะสามารถมอบให้กับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ช้าๆ สบายๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ ปลดปล่อยพันธะต่างๆ หน้าที่การงาน ความทุกข์ ความเศร้า การงาน การเงิน สุขภาพร่างกาย ปล่อยวางทุกอย่าง น้อมจิต โฟกัสที่จักระหัวใจ ฟังจังหวะเต้นของหัวใจ ภายในมีความสุข มีความทุกข์ มีความกังวลอะไร คุณได้ถักทอ ปรุงแต่ง เรื่องราวปัญหามากมาย ให้มันเกิดขึ้นในชีวิต จิตอยู่ที่ไหน พลังอยู่ที่นั่น เมื่อคุณโฟกัสความทุกข์ โฟกัสที่ปัญหา ปัญหาและความทุกข์จะทวีความรุนแรงเพิ่มพูนทวีคูณมากขึ้น ปลดปล่อย ปลดปล่อย และปลดปล่อย จงวางทุกเรื่องราวความคิดนั้นทิ้งออกไป สลัดออกไป กลับไปที่เมื่อวาน อาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว อดีตชาติที่แล้ว คุณจำได้ไหม คุณยังไม่ได้รักใคร คุณเกลียดใคร คุณอิจฉาใคร คุณทำร้ายใคร คุณยังไม่ได้บอกรักใคร คุณโกรธเกลียดใคร สาปแช่งใคร อาฆาตพยาบาทใคร คุณรักใคร และคุณยังไม่ได้บอกรักเขา คุณยังไม่ได้ขอโทษใคร คุณจำได้ไหม ถ้าจำได้ ให้อภัย ให้อภัยตัวเองให้ได้ ให้อภัยต่อความคิด ต่อคำพูด ต่อความรู้สึกของตัวเอง ให้อภัยต่อคนที่เรารู้สึก ที่มีส่วนร่วมในการปรุงแต่ง ในการสร้างความมืดภายในจิตใจ จงขอโทษ จงอภัย จงอโหสิกรรม อโหสิกรรมให้กับตัวเอง ขอโทษตัวเอง อภัยตัวเองให้ได้ อภัยจากแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณ เมื่อไหร่ที่ผ่านการให้อภัยกับตัวเอง คุณจะให้อภัยทุกๆคน ได้อย่างหมดหัวใจ เราใช้ความคิดตัดสินผู้คนมานับร้อย นับพัน นับหมื่น เพียงเพราะว่าเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา ไม่ได้ทำ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เชื่อเหมือนเรา ในความเป็นจริง เราไม่ได้ตัดสินคนอื่น แต่เรากำลังตัดสินตัวเอง เราขาดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อตัวเอง เราขาดความไว้วางใจต่อดวงจิต ดวงวิญญาณของตัวเราเอง ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยทุกคน ให้อภัยทุกสรรพสิ่ง จากนี้ไป น้อมกลับมาที่จักระหัวใจ อีกครั้งหนึ่ง ทุกสรรพสิ่ง ทุกคนบนโลก เราคือหนึ่งเดียวกัน อย่าได้โกรธ อย่าได้เกลียด อย่าได้ตัดสิน พิพากษา ใครๆ ในขณะนี้ ทำใจให้สบายสบาย ให้ผ่อนคลายที่สุด คุณเคยเกลียดใคร คุณกำลังเกลียดใคร คุณเคยรู้สึกอิจฉาใคร รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไร กักขังความเจ็บปวดอะไรไว้ภายใน กำลังทุกข์ รู้สึกขาดแคลน จงส่งความรักให้กับชีวิต ส่งความรักและแสงสว่าง ให้กับปัญหา ให้กับความจน ความขาดแคลน ส่งความรักและแสงสว่าง ให้กับความเจ็บปวด ให้กับความอิจฉาริษยาภายในตัวเรา ส่งความรักให้กับคนที่ทำร้าย ให้กับศัตรู ให้กับคนที่โกรธเกลียด ส่งความรัก ให้กับคนที่รักคุณ ให้กับคน ที่เมตตาคุณ ไม่ว่าอย่างไร จงส่งความรักออกไป ทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เป็นอยู่ ได้รับอยู่ ล้วนเป็นสิ่งที่คุณได้เป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมา เป็นผู้กระทำมาแล้วทั้งหมด อย่าได้โกรธ อย่าได้ปฏิเสธ อย่าได้กลัว จงส่งความรัก จงให้อภัย จงเข้าใจ จงเข้าใจต่อตัวเอง เข้าใจต่อความเจ็บปวด เข้าใจต่อบาดแผล แล้วโอบกอด โอบกอดความเจ็บปวดนั้น และปลดปล่อยออกไป ปลดปล่อยออกไปจากชีวิตของคุณ ปลดปล่อยออกไปด้วยแสงสว่าง จิตวิญญาณของคุณรับรู้ รับเอา และเข้าใจ จิตวิญญาณของคุณประภัสสร ยิ่งใหญ่ และทรงพลังมากกว่าที่คุณรู้ จากนี้ไป จงหยิบดวงชะตา ขึ้นมาถักทอ วาดลวดลาย ศิลปะแห่งชีวิต ความสุข ความสำเร็จ ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ในรูปแบบที่คุณปรารถนา ไว้วางใจ เชื่อมั่น ศรัทธา ต่อพลังจิต พลังความคิด พลังบุญกุศล พลังความดีงามภายในดวงจิตของคุณ คุณคือจิตประภัสสร คุณคือจิตอันเป็นนิรันดร์ คุณคือความรัก คุณคือความดีงาม คุณคือความสุข คุณคือความอุดมสมบูรณ์ คุณคือแสงสว่าง คุณคือความมั่งคั่งร่ำรวย คุณได้กลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการสมบูรณ์แล้ว เรียบร้อยแล้ว จากนี้ไป ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุข ความรัก ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสงบ สันติภาพภายใน เมื่อพลังความคิด พลังจิตอยู่ที่ไหน จะขยายสิ่งนั้น จงโฟกัส จงวางจิต ไว้ที่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง สุขภาพที่อ่อนเยาว์ สมบูรณ์ แข็งแรง รู้สึกถึงความสุข รู้สึกถึงทุกสิ่งที่คุณได้รับ ได้เป็น ได้มีแล้วทั้งหมดในขณะนี้ ขบวนการสร้างสรรค์ได้เริ่มขึ้น เมื่อคุณรู้สึก รับรู้ สัมผัส อิ่มเอม ปิติ ในปัจจุบันขณะเท่านั้น ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ขอบคุณชีวิต ขอบคุณความสุข ขอบคุณความรัก ขอบคุณความทุกข์ ขอบคุณทุกเรื่องราว ขอบคุณทุกปัญหาทุกบททดสอบ ขอบคุณทุกการปรุงแต่ง ทั้งดีและไม่ดี ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโต เป็นคนที่สวยงามที่สุด สมบูรณ์ที่สุด สว่างที่สุด ขึ้นไปเรื่อยๆ ในทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ จงขอบคุณ